ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม เก้าแปดพารวย ชัย.พารวย และเก้าแปดบันเทิง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เช่นเคยกันไม่ต้องชม พบกันเช่นเคยกับลาววัฒนา ผลสรุป ออกผลออกลาวพัฒนากันนะครับผม ผลออกลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคม สองห้าหกห้ากันนะครับ สรุปผลออกลาวพัฒนา เลขหกตัว สาม แปดหนึ่งหกหกเจ็ด สามแปดหนึ่งหกหกเจ็ดครับผม เลขสามตัวบน หกหกเจ็ดนะครับหกหกเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกล่างครับผมหนึ่งหกล่าง อ่ะมีใครโชคดีไหมครับผมมีใครโชคดีบ้างไหม อ่าถ้าใครโชคดี ก็ยกมือขึ้นด้วยครับกับลาวพัฒนากันวันนี้นะครับผม อ่า อ่านอีกรอบหนึ่งนะผู้ชมเนาะ อ่าผลออกอ่าเลขหกตัวเลขหกตัวสามแปดหนึ่งหกหกเจ็ด อ่าเลขสามตัวบนหกหกเจ็ด เลขสองตัวล่าง หก อ่าหนึ่งหกครับผม เอาทีนี้มาดูกันมาเบิ่งกันพี่น้องผู้ชม มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งหมดมีเก้ามีสิบสำนักพอดีลืมสรุปไปของปู่สมดีกันนะครับผม ลืมสรุปปู่สมดีกัน อ่ะมาดูสำนักแรกนะครับผม สำนักแรกของปู่สมดี นะครับปู่สมดีกัน ปู่สมดี วิ่ง วิ่งรูดสามกับแปดนะครับผมสามกับแปด อ่าไม่เข้านะครับผมวิ่งรูดไม่เข้าจับคู่เข้ามีไหมสามแปดสี่ศูนย์ อ่าเก้า ศูนย์สองสามแปด ของปู่สมดีลาวพัฒนาวันนี้หลุดนะครับปู่ อ่าหลุดเข้าเลขวิ่งก็ไม่เข้าเลขจับคู่ก็ไม่เข้านะครับผม ของปู่สมดีหลุดไปหนึ่งสำนักกันแล้วครับผม อ่ามาดูสำนักที่สองหลวงพี่ดาวดวงใหม่ นะครับผมหลวงพี่ดาวดวงใหม่ อ่าลาวพัฒนาวันนี้วิ่งบน อ่าวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับผมจับคู่มีไหม อ่ามีเก้าหกนะครับผมจับคู่ไม่เข้าบนไม่เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะครับพี่น้อง อ่ามาดู วิ่งรูดล่าง หนึ่งกับเก้านะครับผม หนึ่งกับเก้าก็เข้าที่หนึ่ง อ่าล่างครับผมล่างเข้าที่หนึ่ง อ่าหลวงพี่ดาวดวงใหม่เข้าเลขวิ่งนะครับผม อ่าเข้าเลขวิ่ง เลขจับคู่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่าจับคู่ไม่เข้า อ่าของหลวงพี่ดาวดวงใหม่เข้าแต่เลขวิ่งหนึ่งนะครับผม เข้าเลขวิ่งล่างหนึ่งนะครับผม อ่าเข้าเลขวิ่งอ่าเข้าเลขวิ่ง นะครับผม อ่าสำนักที่สาม นะครับผมสำนักที่สาม เซียนกรุงเทพนะครับผมลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ ให้วิ่งบน อ่าวิ่งรูดบนสี่กับหก นะครับผมสี่กับหก เข้าที่หกนะครับผมเลขวิ่งเข้าที่หก กันนะครับผมเข้าที่หก อ่าทีนี้จับคู่มีไหม อ่าจับคู่หกสองหกสามหกสี่ อ่าจับคู่ไม่เข้านะครับผม อ่าหนึ่งหนึ่งไม่มีครับผมเข้าแต่เลขวิ่งบน อ่าบนหกนะครับหกหกเจ็ด ล่างหนึ่งหกครับผมไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่ง จับคู่ไม่เข้านะครับผม ทีนี้มาดูล่างอ่ะวิ่งรูดล่างสี่กับห้า สี่กับห้านะครับผม อ่ามาดูกันนะครับว่าจับคู่ถูกไหมเลขวิ่งไม่เข้าแล้วครับผม อ่ามีหนึ่ง มีศูนย์มีหกศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งก็เข้าแต่ตัวกลับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เข้าตัวกลับนะครับหกหนึ่งมันออกหนึ่งหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ ออกหนึ่งหก แต่เซียนกรุงเทพให้หกหนึ่งนะครับผม หกหนึ่ง นะครับถือว่าเข้าตัวกลับนะครับผม เลขวิ่งบนเข้าหก เลขจับคู่ล่างเข้าหกหนึ่งเข้าตัวกลับนะครับผม นี้ก็ถือว่าเข้าแต่ เลขวิ่งกันนะครับผม มาดูสำนักกันต่อไป นะครับผม สำนักต่อไปมาดู พ่อแหลคนนอนนา นะครับผม พ่อแหลคนนอนนา อ่าวิ่งรูดบน หนึ่งกับหกนะครับผม หนึ่งกับหกหนึ่งเข้าหนึ่ง แล้วก็หกบนหกล่างมาด้วยกันกอดคอกันมาเฉยพี่น้องชมนะ หนึ่งกับหกบนเข้าตรงๆนะครับเลขวิ่งเข้าตรงๆหนึ่งไปเข้าลงล่างหกขึ้นบนหกเจ็ดนะครับหกหกเจ็ดเข้าที่หก อ่าหนึ่งหกเข้าที่หนึ่งล่าง จับคู่มีไหมมี หกเก้าอ่ะครับผมไม่ถึงหกสามหกสี่ นะครับผม ทีนี้ดูวิ่งรูดล่าง แปดกับศูนย์ไม่เข้านะครับผมให้ศูนย์ สามศูนย์สี่ อ่าไม่เข้านะครับผมเข้าแต่เลขวิ่งบน อ่าสองตัวทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง อ่าถือเข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ทีนี้มาดูลาวพัฒนาหลวงพี่แขกนะ สำนัก สำนักที่ห้านะครับผม สำนักที่ห้า สำนักที่ห้าหลวงพี่แขกให้วิ่งบนสี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งนี้เข้าที่หนึ่งนะครับผมเข้าที่หนึ่ง หนึ่งล่างนะครับผมเข้าที่หนึ่งล่าง อ่ะนะครับผมเข้าที่หนึ่งล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เข้าที่หนึ่งล่างกันเด้อ อ่ะนะครับผม จับคู่ไม่เข้านะผมเข้าแต่เลขวิ่งหนึ่งล่าง อ่านะครับผมหนึ่ง หนึ่งล่างนะครับผม อ่าเข้าแต่เลขวิ่งนะครับผมเข้าแต่เลขวิ่งหนึ่ง อ่าจับคู่ไม่เข้าของหลวงพี่แขกเข้าแต่เลขวิ่งกันนะครับผม อ่าสำนักที่ห้ากันแล้ว สำนัก ที่หกนะครับผมสำนักที่หก คนริมทางนะครับผมคนริมทางให้วิ่งบนหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะครับผมเข้าที่เลขวิ่งหนึ่ง อ่าแต่ไปลงล่างครับผม อ่าหนึ่งแต่มาล่างนะครับผมให้บนไปลงล่างนะครับผม อาจับคู่มีไหมมีถึงหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าศูนย์ อ่าไม่มีนะครับผมจับคู่ไม่เข้านะครับ อ่ะมาดูล่างให้วิ่งศูนย์ให้วิ่งสามกับสี่ วิ่งสามกับสี่ไม่เข้านะครับผมวิ่งไม่เข้าจับคู่เข้าไหม อ่าจับคู่เบิ้ลนะไม่เข้านะครับผม อ่าเข้าแต่เลขวิ่งหนึ่งให้บนลงล่างเข้าเลขวิ่งนะครับคนริมทาง อ่านะครับผมเสาร์สัปดาห์นี้ไม่มีเบิ้ลเด้อพี่น้องที่ จะไม่มีเบิ้ลนะครับผม อ่ะเจเลขวิ่งเงินล้านนะครับผมคุณ แม่จากกทมเจเลขวิ่งเงินล้านนะครับผม อ่ามาดูกันนะครับว่าจะปั้งกันไหมเจเลขวิ่งเงินล้านนะครับผมวิ่งรูดบนล่าง สามหกแปด เข้าที่หกนะครับผมเข้าที่หกบนหกล่างกันครับผม อ่าเข้าหกบนหกล่างเข้าเลขเลขวิ่งนะครับผม เลขวิ่งอ่ะจับคู่มีไหมสามไม่มีหก หกหนึ่งนะครับผมหกหนึ่งเข้าตัวกลับนะครับคุณแม่ครับเข้าตัวกลับ นะครับเข้าตัวกลับ อ่าเลข อ่ามันออกหนึ่งหกแต่คุณแม่ให้หกหนึ่งเข้าตัวกลับตัวโต๊ดนะครับผม อ่าเข้าตัวกลับตัวโต๊ด นะครับถือว่าเข้าตัวโต๊ดกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะครับ อ่ะนะครับผม เข้าเลขวิ่งเลขจับคู่เข้าตัวโต๊ดเข้าตัวกลับหกหนึ่งแต่มันออกหนึ่งหกคุณแม่ให้มาหกหนึ่งเลขวิ่งอ่ะมาดูกันต่อครับผม มีหกเจ็ดไหมหกเจ็ดไม่มีแปดก็ไม่มีสามไม่มีเข้าเลขวิ่งบนล่างหก เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขจับคู่ หกหนึ่งอ่ะครับคุณแม่ดูให้ดีอยู่นะ อ่าดูให้ดีอยู่นะครับผมของคุณแม่เข้าตัวกลับนะครับ มันออกหนึ่งหกคุณแม่ให้หกหนึ่งอ่ะนะครับผม อันนี้ สำนัก ที่ เจ็ดนะครับผมสำนักที่เจ็ด นะครับผม สำนักที่เจ็ดพ่อแต้มตำลาวมีไหมวันนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับแปดนะเข้าแต่เลขวิ่งเจ็ด นะครับผมเข้าเลขวิ่งเจ็ดบนนะครับ อ่าพอแต้มเข้าเลขวิ่งเจ็ดบนเอาทำไมหัวบานเร็วจัง แกะกล่องใหม่ๆทำไมหัวมัน ตาโทษครับผม เลขวิ่ง อ่า เจ็ดกับแปดเข้าที่เจ็ดบนนะครับผมหกเจ็ดนะครับเข้าที่เจ็ดบนจับคู่มีไหม จับคู่มีไหมครับจับคู่มีไหม จับคู่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองจับคู่ไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งเด้อพอแต้ม อ่าพอแต้มเข้าแต่เลขวิ่งนะครับผม สำนักที่แปดนะครับผม สำนักที่แปด อ่าปูสี่ศูนย์ ให้วิ่งรูดล่างนะครับผมรูดล่างหก นะครับผมก็เข้าที่หกเด้อปูอ่าปูคงจะโชคดีวันนี้ ปูวิ่งรูด อ่า หกกับเจ็ดสงสัยปูจะโชคดีกันนะครับผม อ่าทีนี้มาดูนะครับผมจับคู่ของปูมีไหม อ่าเข้าที่หกล่างหกบนนะครับบนล่างกันนะครับผมโอ้ได้เจ็ดอีกโอ้ประธานโทษเข้าทั้งเจ็ด อามาด้วยกันเฉยหกเจ็ดกดคอกันมาแต่ปู่แป้จับคู่ให้อ่าเข้าทั้งหกทั้งเจ็ดบนล่างนะครับผมบน อ่าเข้าหกบนล่างเข้าเจ็ดบน อ๋อประธานโทษครับผมลืมเลขเจ็ดนะปูนะขอโทษขออภัยเด้อปูเด้อ อ่าปูจับคู่ถูกไหมงวดนี้มาดูกันมีหก หกสองหกสามหกสี่หกแปดข้ามไปนะครับผม อ่าหกเก้าข้ามไปเจ็ด อ่าไม่มีครับผม ของปูเข้าแต่เลขวิ่งอันนี้เลขหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับผม อ่าเข้าแต่เลขวิ่ง หก บนล่างเจ็ดบนนะครับผม อ่าสำนักสุดท้าย สำนักสุดท้ายปูศูนย์เจ็ดนะครับผมปูศูนย์เจ็ด อ่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้วิ่งรูดบนห้า อ่าจับคู่มีไหม อ่าจับคู่ มี หกแปดหกเก้าจับคู่ไม่เข้า ไม่เข้าทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่นะครับปู ปูศูนย์เจ็ดงวดนี้อ่าดูล่างกันนะครับสามกับสองอ่ะวิ่งรูดก็ไม่เข้าอีกนะครับผม จับคู่เข้าไหมไล่ดูซิอ่าไล่ดู ไม่เข้านะครับผม งวดนี้ปูศูนย์เจ็ดหลุดไป อ่าปูศูนย์เจ็ดหลุดไปสรุปแล้วปูศูนย์เจ็ดกับปูสมดี หลุดปุ๊ดนะครับเด้อ หลุดปุ๊ดหลุดไม่เข้าไม่มาทั้งวิ่งทั้งจับคู่ สองสำนักหลุดไม่มีทั้งวิ่งทั้งรูดนะครับผม อ่าส่วน ส่วนสำนักปู่สี่ศูนย์หนึ่ง อ่าพอแต้มสอง นะครับผมอ่าพอแต้ม ของปู่อ่าของปู่สี่ศูนย์เข้าเลขวิ่งบน
บนล่าง
บนล่างนะครับผม อ่านี้ของพ่อแต้มเข้าเลขวิ่งบนนะครับผม อ่าสาม ของคนริมทางเข้าเลขวิ่งล่างนะครับผม ของหลวงพี่แขกสี่ เข้าเลขวิ่งล่างนะครับผม ห้าพ่อแหล่คนนาเลขวิ่งบนล่างนะครับผม
กอดคอกันมาเสย
เข้าเลขวิ่งบนล่างมาด้วยกันนะครับผม อ่านะครับผม อ่าเก้า อ่ะ กี่คนแล้วนี่ อ่าหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก หกสำนักแตกแต่เลขวิ่งนะครับผมหกสำนักแตกแต่เลขวิ่ง อ่านะครับผม หกสำนักแตกแต่เลขวิ่ง ส่วนสองสำนัก อ่า
ตัวกลับ
เซียนกรุงเทพเข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับล่าง หกหนึ่งเข้าบนหก
วิ่งวิ่ง
อ่าบนล่างเลขหกนะครับผม หกเข้าบนล่างแต่จับคู่เข้า อ่าตัวกลับเจเลขวิ่งก็เหมือนกันเข้าเลขวิ่งบนล่าง จับคู่เข้าตัวกลับนะครับผมหก หนึ่งแต่มันออกหนึ่งหกเข้าตัวกลับสองสำนักเท่านั้นครับผม บางท่านก็ถือว่าเข้าบางท่านก็ถือว่าไม่เข้านะครับผมแต่เลขวิ่งไม่ขาดเลขวิ่งเข้านะครับผมเซียนกรุงเทพกับเก๋เลขวิ่งเงินล้าน อ่าสองสำนักนะครับผมสรุปแล้ววันนี้อ่า แตก แปดสำนัก หลุดสองสำนักขอให้โชคดีตามต่องวดด้วยพี่น้องผู้ชม วันเอ่อ วันนี้วันที่สิบเจ็ด อ่าสิบแปดสิบเก้าวันที่สิบเก้าตุลาคมตามกันต่อเด้อพี่น้องเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม